ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ใส่บาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอานณปัจจโยโหตุ กล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันสา ตอนนี้ เรียกว่า ความไม่พร้อมเกิดขึ้นนะครับถ้าไม่ตั้งจิตตั้งใจ นะครับวันนี้เรามา ทำบุญตักบาตรนะครับถวายอาหารอันประณีตแด่พระพุทธองค์สามเณร หมู่มากที่วัดป่าพระแก้ว นะครับที่วัดป่าพระแก้ว นะครับตามตารางของเราก็จะมีอย่างต่อเนื่องทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์ นะครับ
ทำตัวนะครับอนาคตชาติเรา ก็จะได้มีโอกาสมาทำบุญ สัญจรร่วมกันแสดงว่าเมื่อมันมีเราเป็น